ฮะ The Rainbow ครับเป็นยังไงบ้างฮะ
พี่โอ
อ๋อ ก็ตื่นเต้นครับ เมื่อกี้ยิ่งเห็นรูปที่ถ่ายมาเยอะขึ้นรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยกับแต่ละฉากกับแต่ละซีนนะครับ ก็จริงๆตัวเองก็อยากรอดู EP แรกแล้วครับ
กดดันมาก
ก็
ค่ะ
14นะ14
14ครับ ซีรีส์นี้มันน่าติดตามยังไงบ้างฮะ
อืม
โอ้โหอ่ะพี่ก่อนเลย
คือออมรู้สึกว่ามันน่าติดตามตั้งแต่ตอนที่ รับเล่นแล้วพอเราได้อ่านบทแล้วเรารู้สึกว่าโหมีโปรเจกต์ที่ใหญ่ขนาดนี้ในเมืองไทยให้เราได้ทำด้วยเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะมีทั้งการผ่านยุคสมัยตั้งแต่ปี35จนถึงปีปัจจุบันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วในแง่ของการแสดงอย่างเงี้ยมันก็ทำให้เราได้เล่นใน range อายุที่มันแบบหลากหลายมากแล้ว
ยาวนานมาก
ใช่แล้วความน่าสนใจของเรื่องอะค่ะมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องแค่ความรักอย่างเดียวมันเกี่ยวกับมิตรภาพการเติบโตของเพื่อนหรือว่าการผ่านวิกฤตต่างๆในแต่ละยุคแต่ละสมัยเกี่ยวกับหุ้นเกี่ยวกับเศรษฐกิจโอ้เนื้อหามันเยอะจนไม่รู้จะอธิบาย <laughs> ยังไงให้ครบเลยค่ะ
ใช่ครับผมเนื้อหาในเรื่องนี้อย่างที่พี่ออมบอกครับมันคือมันครบรสมากๆนะฮะมันไม่ใช่แค่แบบคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยเป็นหนังรักหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วมันคือการเล่าเรื่องของยุคสมัยแล้วคือคนในยุคนั้นนะครับยุค 90 เนี่ยจะ remind ถึงเหตุการณ์ต่างๆมันมีประวัติศาสตร์ของบ้านเราต่างประเทศด้วยครับแล้วที่สำคัญนะฮะนักแสดงในเรื่องนี้ถ้าดูนะฮะก็คุ้มแล้วไม่ว่าจะเป็นพี่คุณ
อืม
พี่ออมผมแล้วก็ยังมี3คนที่ไม่ได้มาพี่สิงโตพี่อุ่นแล้วก็พี่ฝนนะครับใช่ครับ
การร่วมงานกับพี่นิชคุณเป็นไงบ้างครับ
ค่ะก็ เซอร์ไพรส์มากๆเลยตอนแรกเราก็ยังไม่รู้เนาะเพราะเราอะถ่ายกันไปส่วนหนึ่งแล้วอะเรายังไม่รู้ว่าบทของวิลสันนะมันจะเป็นใครมาเล่นเราก็แค่จินตนาการ พอออมรู้ว่าเป็นนิชคุณคือออมดีใจมากคือหนึ่งอยากร่วมงานกับคุณอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ ทุกอย่างมันจะง่ายมากๆในการทำงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเรื่องของภาษาด้วยอะไรด้วยอะไรอย่างเงี้ย เขา professional นะมากๆ
ตอนหลับได้ต้องประชันความหล่ออะไรกันไหมครับ
โอ้โห อันนี้ก็ต้องให้คนดูตัดสินนะครับ <laughs> ว่าชอบแบบไหนนะฮะ ถ้าชอบสูงสูงเข้มๆก็อาจจะมาทางผมนะฮะ แต่ถ้าชอบแบบขาวๆตี๋ๆหวานๆก็อาจจะไปทางพี่คุณนะครับนะฮะลองต้องเลือกกันดูนะครับ
เราร่วมงานกับพี่คุณเป็นไงบ้าง
ก็ตื่นเต้นนะครับ ตอนแรกก็ตื่นเต้นมากเพราะเราเนี่ยส่วนตัวก็คือเราเคยเห็นพี่เขาได้ยินชื่อเสียงพี่เขามาตั้งแต่เด็กเนาะ แล้วก็วันนี้ได้มาทำงานร่วมกันก็ดีใจมากๆ พี่เขาก็น่ารักมากๆนะครับ แล้วด้วยตัวบทที่เราต้องเจอด้วยกันอะไรเงี้ย มันจะเป็นการฟาดฟันระหว่างตัวนนท์กับตัววิลสัน ซึ่งจริงๆใน part เนี้ยมันค่อนข้างเข้มข้น เพราะมันเปิดมามันเป็นซีนนี้เลยใช่ไหมพี่ เปิดช่วงต้นเรื่องอะไรเงี้ยครับ ทุกคนคนดูก็คือจะเปิดมา
อืม
EP แรกก็คือ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะติดตามต่อแน่นอนครับผม
แล้วเขาขยันมากเลยนะ คือพอเราเวิร์กช็อปกันเสร็จหลาย ๆ วันติดใช่ไหมคะ ทุกครั้งที่เวิร์กช็อปเสร็จออมก็เอ้ยไปไหนต่อเดี๋ยวไปเหมือนเราก็คิดว่าเขาไม่ได้กลับมาเมืองไทยแล้วก็อยากรู้ว่าเขาไปไหนเขาบอกเดี๋ยวต้องกลับไปอ่านบททุกวันเวิร์กช็อปเสร็จกลับไปอ่านบทคือแบบจนออมอ่ะไม่ได้ กลับไปอ่านบทอีกรอบ <laughs> คืออ่านมาแล้วนะมันต้องไม่รู้ว่าต้องอ่านอีกรอบอ่ะ คือจริงๆนี่จะกลับไปอ่านหลายๆรอบเลยเพราะแบบรู้สึกว่าเขาเตรียมตัวมาดีมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ทาง director บ้างครับการทำงาน
ครับ
เจ็บเข้ามาหน่อยพี่
ยากง่ายยังไงบ้างกับการ
เรื่องนี้ยากครับยากเพราะว่า ทั้งเรื่องของ setup เรื่องของ set character ของแต่ละตัวนะครับแล้วก็ วิธีการทำงานถ่ายทำต่างๆ มันอิงกับประวัติศาสตร์อิงกับความจริงเยอะ การ research หรือว่าการวางทุกอย่างมันเลยซีเรียสมากนะครับก็เลยเป็นการทำงานที่ยากและเหนื่อยแต่มีความสุขครับครับผม
อย่างตัวพี่บอสเองสเกลมันดูกว้างเนาะคือเรื่องตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันอะไรเงี้ยการเตรียมงานต่างๆมัน
ครับ ใช่ โหการเตรียมงานเรื่องนี้จริงๆบทเรื่องนี้พี่เจมส์เขียนมาประมาณ5ปีนะครับแล้วพอมาแตกมาเป็นซีรีส์14ตอนนะครับทีม research ต้องทำ research เยอะนะครับเหมือนกับทำวิทยานิพนธ์น่ะมันต้องมานั่ง research ในเรื่องของการเงินเรื่องของ business อีกนะครับทีม location หา location ที่มันอยู่ในยุคนั้น ทีม art นะครับเหมือนสร้างบ้านอ่ะเหมือนทำ SketchUp บ้านออกมาในแต่ละ scene แต่ละ setup เนี่ยมันทำการบ้านกันหนักพอสมควรกว่าจะแบบขายผู้กำกับผ่านอีกอะไรเงี้ยกว่าจะ โห set up เรื่องสไตลิสต์ของนักแสดงปรับ look อีกอะไรเงี้ย เป็นงานที่แบบผมว่าทุกซีนมันละเอียดหมดอะ เราก็เลยใช้คำว่าฟิล์มซีรีส์ครับเพราะว่าทุกอย่างมันถ่ายเป็นหนังพอถ่ายเป็นหนัง process ทุกอย่าง มันใส่ใจ 100% ในทุกๆซีน
เห็น
ทุกๆ cut อะไรเงี้ย
มีโอกาสได้เห็นผลงานบางส่วนบ้างแล้วพอใจมากน้อยขนาดไหน
จริงๆผมเซอร์ไพรส์นะครับผมไม่คิดว่าเฮ้ย เราจะได้ทำซีรีส์ได้ใหญ่ขนาด โปรเจกต์นี้น่าจะเซอร์ไพรส์สำหรับเราด้วยเหมือนกันคนทำนะครับแล้วก็คิดว่าน่าจะเซอร์ไพรส์สำหรับคนดูทุกคนเหมือนกัน
เหลืออีกกี่เปอร์เซ็นต์นะเหลืออีกเยอะไหมครับพี่โอ
เหลืออีกสักประมาณสัก 30%ได้ครับเหลือประมาณ 30%ส่วนหนักๆก็จะไปที่อเมริกานะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็เก็บที่เมืองไทยบางส่วน แต่ก็น่าจะต้องใกล้แล้วล่ะครับ เดือนหน้า <laughs> เดือนวันที่14กันยาแล้ว
งั้นให้ฝากให้ออกกับก๊อตเป็นตัวแทนฝากละกันสำหรับซีรีส์
ก็
ครับผมก็อย่างที่ทุกคนพูดไปนะฮะจากที่ฟังแล้วก็ดูเป็นโปรเจกต์ที่ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างทุกคนก็อยากให้ทุกคนนะช่วยกันสนับสนุนพวกเรานะฮะทุกคนทีมงานนักแสดง ตั้งใจกันมากครับสำหรับเรื่องนี้แล้วผมคิดว่าถ้าทุกคนได้ดูเรื่องนี้ จะรู้สึกว่าเราได้กลับไปย้อนวัยในยุค 90 แล้วก็ได้เดินทางไปในประวัติศาสตร์ของประเทศไทยแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะฮะแล้วก็นักแสดงคับคั่งจริงๆไม่ได้มีแค่นี้นะตัวหลักมีอีกหลายท่านที่เป็นรุ่นให่ญ่ที่มาแสดงในเรื่องนี้ทุกคนคือแบบโอ้โหมากฝีมือครับผมก็อยากจะฝากทุกคนติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกเราทั้งหมดด้วยนะครับ
ใช ใช่และที่สำคัญนะคะดูได้ทางแอปพลิเคชัน Viu นะคะแล้วก็ถ้าสมัคร Viu Premium ก็จะดีมากๆเลยใช่ไหมคะพี่โอ
ก็จะไม่มีโฆษณา
ครับ
ใช
คั่น
่
จบสวยครับผม
โอเคขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณ
โอเค
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวโอ้นี่มากันเยอะมากๆเลย ได้ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเลย